สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีความน่าสนใจเกี่ยวกับนักท่องเที่ยว ชาวจีนนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีถ้าเกิด ทุกท่านได้รับชมข่าวเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวชาวจีน ไม่ว่าจะเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญ ศูนย์เหรียญก็คือ เขาก็มากับตัวเขาอะ แล้วประเทศที่เขาไปเที่ยวอย่างลาวเขมร เวียดนามหรือว่าที่ไทยนะครับเขาก็จะมีกลุ่มบริษัท ท่องเที่ยว นะเขาจัดสถานที่ต่างๆรอรับ เฉพาะชาวจีนโดยเฉพาะนะครับ รถ ที่ไปรับก็เป็นรถชาวจีนร้านค้าร้านอาหารก็เป็นของชาวจีนนะครับ เว้นแต่ว่าไปเข้าชมสถานที่ ที่ชาวต่างชาติเข้าชมต้องเสียตังค์จากวัดพระแก้วหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวทั่วๆไปของไทยนะครับ ต่างประเทศนี่เขาจะเอื่อมละอานิสัย สันดาน ของชาวจีนนะครับมาก ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่ที่ชาวจีนเข้าไปท่องเที่ยวแต่เขาก็จะเอื่อมละอานิสัย ที่ ไม่ว่าจะเป็นกลางบ้างสกปรกขากถุยทิ้งทิ้งขยะไปทั่ว นะครับ ดูแล้วแบบ ไม่มีมารยาท nai phonเคยไปพัทยานะจาก เอ่อ ไปพัทยา นั่งรถจาก พัทยานะครับ มาที่กรุงเทพก็มาเจอชาวจีนเขาก็นั่ง สลับที่กัน นั่งสลับที่กันตะโกนข้ามหัวเราโหวกเวก จน คนรถ พนักงานประจำรถเขาบอกว่า you stop your mouth <laughs> ให้หยุดเสียงดังครับ อีกคลิปนี้ เขาก็ถ่ายของเขาเองนะลง TikTok มาโชว์กล้ามดาก กับจราจรตำรวจจราจรที่เมืองไทยนะครับ มีใบขับขี่สากลแล้วขับรถได้ที่ประเทศไทย ก็มาโชว์ท้าทาย ตำรวจไทยว่ามาจับผมทำไม จับ คุณกล้าจับผมเหรอ ตำรวจจราจรเขาก็ไม่กลัวครับที่ไทยเขาไม่กลัวนะ ต่างจากประเทศเพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะเป็นเขมรหรือลาว คนจีนนี่ทำหน้าตาเฉยเลยไม่ว่าจะเป็นเผาเงิน เผาเงินกีบเหยียบเงินกีบ และ นิสัยสันดานหลายๆอย่าง อย่างที่เขมรก็เหมือนกัน ไปกินเหล้าเมาก็กร่าง ตำรวจก็ไม่กล้าทำอะไรนะครับแต่ที่นี่ประเทศไทยไม่ได้ครับ ผิดก็คือผิด นะเดี๋ยวจะพาไปชมวิดีโอเดี๋ยวจะพาไปชมวิดีโอของ เอ่อ นักท่องเที่ยวชาวจีนคนนี้ ท้าทายตำรวจไทยว่ายังไงนะครับ ไปชมนะครับ
ต้องตามกฎหมายอยู่แล้วเนี่ย
เข้าใจนะโอเค เข้ามานี่เลย
มาทางอย่างนี้ระวังระวังที่ที่
ผมทำตามหน้าที่นะครับ
หน้าที่ไม่ใช่ทางตรงนี้ว่าตกนะแม่
คุณอย่าละเมิดเข้ามาในอาณาจักรไทยคุณอย่าละเมิดนะ
ไป อ๋อจะจับของเหรอ
ต้อง
กล้าเหรอ
ไปคุณอย่าละเมิดไป
ไม่กล้าจะมาจับของเหรอ
ฮะ
นี่กล้ามาจับของเหรอ
ทำไมจับไม่ได้แล้วคุณ
เอาไหมล่ะ
คุณใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องใหญ่หรอก
เอออ่าไปไป
มาทางมาหากินอ่ะต้องต้อง
เอาพูดให้มันดี
ต้องคิดดีๆนะบอกก่อนนะ
นะ พูดให้มัน
ทางมาหากินอ่ะต้อง
ครับ
ต้องคิดให้ดีๆก่อนเดี๋ยว
ครับ ชมแล้วเป็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกับสรรหามาให้ดู nai phon นะครับเขาก็ท้าว่าคุณกล้าจับผมหรือเปล่า แต่ท้ายก็บอกว่า เหมือนตัวเองจะใหญ่ ตำรวจเขาทำตามหน้าที่ผิดก็คือผิด ยังมากล่าวหาเขาว่าเขามาหากินอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ตำรวจจราจรไทยอ่ะ เขาก็ทำตามหน้าที่ ผิดเขาก็ว่าผิดนะครับ ครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ร่วมใช้ ถนนหนทางนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
มาทางมาหากินอ่ะต้องต้อง
เอาพูดให้มันดี
ต้องคิดดีๆนะบอกก่อนนะ
นะ พูดให้มัน
ทางมาหากินอ่ะต้อง
ครับ
ต้องคิดให้ดีๆก่อนเดี๋ยว